ตกกลางหัวบอสอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค กดแล้วด้วย เอาเป็นว่า หาย ไม่ได้ทำอะไรก็มาทำแบบโทรศัพท์ ก็บอกแล้วว่า เล่นเกมไม่ค่อยได้ ใช่ใช่แต่ไปฟาร์มเกนชิน
ออกเป็นคนจากตามหลังเพื่อนนี่นำเพื่อนแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคโอเค เอาเป็นว่าก็อยู่ใน เรียกว่าไงดีอะเรียกว่าอยู่ใน เกมโทรศัพท์ที่ชื่อว่า Bang Dream
บันโดลิ
บันดริ ก็
หังเดริ
บันดริ
บันไดแกมาเตเบีย
โอเค เอาเป็นว่า Content ในวันนี้ก็มีไม่มากคุณเห็นเพชรตรงนั้นไหม <laughs> จำนวนหนึ่ง นะ ที่เสียเวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะนะ ในการที่จะได้มันมา แล้วก็ขอพูดอีกอย่างคือผมเป็นผู้เล่นใหม่นะ เวล8 เอง
ใหม่
ไม่ครั้งที่เท่าไหร่พี่
ใหม่ครั้งที่สาม
<laughs> 3 <laughs> โอเค ที่จริงก็อยากเล่นสักเพลงหนึ่งอะนะ แต่
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเป็นอันนี้ก่อนละกันนะ
ขัดดวงขัดดวง
ขัดดวง
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดวงว่ะ
ฮะ
ขัดดวงขัดดวงแล้ววันแตบว่ะเหี้ยขัดดวงแล้ววันแตบว่ะ
อะไรนะ
ขัดดวงแล้ววันแตบว่ะ
เดี๋ยวนะ
ดวงแล้ววันแตบว่ะทุกคน
ทำไมไม่ไปกับเกนชินวะ เค็มจัง
เอามันไปเผา
มาโอเพน
บุกะ
โมกะเลย <laughs> อย่างเอื่อยๆอย่างนี้มีอยู่คนเดียว
เสียงเอื่อยๆมีคนเดียววะ
จริง
4 ดาวใช่เลย
เอ้ยเดี๋ยวขอเปลี่
วันแถบว่ะ
ยนซูเปอร์ดิสก่อนนะ
มันยังเหลืออีกใบหนึ่งอ่ะ ไป โอเค
เออ
3 ดาว
สาม
เป็นไง โอ
โอ้ของโมโฟ
ลุย ได้ลุย
อันนี้ของโมโฟ
ได้ลุย ได้ลุยมา
โอเค เราจะแบ่งแยกประเภทว่า ครึ่งหนึ่งตู้ฮาโลวีนหรือยัดใส่ฮาโลวีน ยัดใส่ฮาโลวีนเลยแล้วกัน
หมดเลย หมดเลย
อ๋อฮาโลวีนเลยก็ได้พี่
อ๋อฮาโลวีน อ่ะ ตูม
โหลด
โลอยู่แล้วพอ
หลุม
โอ้
<laughs>
คุณดูนั่นสิ ดูตรงนั้นน่ะลงเนี่ย
ไปบอสเราลบไอดีทิ้งเลย
เลิกเล่นดีกว่า เลิกเล่นดีกว่า
เลิกเล่นเลยเหรอ
อืม พี่เนยก็ไม่ออกเลยต้องผ่านมา
โอ้โห
20,000เป็น 70,000
โอ้โหนี่ตัวที่ไหนแล้วเนี่ย
ส่งทิกเกอร์ส่งทิกเกอร์ไปหาทีมงานแล้วก็ขอลบไอดีกันดีกว่า
<laughs>
ทีมงานบอกนี่พวกเองนี่เองเพิ่งจะกู้ไอดีไม้ลบเลยเหรอ
<laughs> ยูกิเนียวบอส
เอ้ย
กำหมัด กำหมัดแล้วนะ
ยูกิเนียวอ่ะ เลเวล8 มียูกิเนียว4ดาว
กำหมัดแล้วนะ
ได้ข่าวว่ามึงเปิดยูกิเนียวออกตอนเลเวลเท่าไหร่นะ100เท่าไหร่นะ
100 กว่า กดแทบตายเพิ่งมาออกตอน100 กว่า
โอ้
ยูกิเนียวเลเวล8ก่อน
ถามจริงในตู้นี้มันมีกี่ใบ
รู้แต่ที่ลูกขอแบนได้ไหม
อันนี้มีหนึ่งอันนี้มีหนึ่งละ มีหนึ่งตัว
ประมาณ3นะครับ
แล้วมีสอง
ส่วนมากแต่ว่าตู้ใช่ส่วนมากตู้ส่วนมากของหน้าตู้ของไอเกมนี้มันจะมี2ตัว
กินเนียว
อ๋อ ตูม
กำหมัดแล้วนะ
ชิตังเมชันรวย
อีกต่อเลยยัง
<laughs> ยังใจเย็นนะเนี่ย ใจเย็นก่อนนะ
ยัง
ได้ไหมพี่
พอดีมันเร็ว
คานอน
คานอน
คานอนซัง
ขาน่องขาน่อง ขาน่องไก่
คานอนไก่
คาถาชิตังเมรวย
รวด
ป้อง
บิ๊ก ได้ลบไอดีจริงแหละ ลบไอดีจริงแหละ ไอปูคอมโบแบบเปิลที่ทำมาทำใหม่ได้ไม่เป็นไร
แล้วใหม่ได้ไม่เป็นไรเด้อ
ลบไอดีทิ้งกันเลยว่ามิก
เดี๋ยวใจเย็น
ขายต่อไม่ขายต่อ
อาจจะซ้ำก็ได้
ไม่ได้กินนะตัวนะ
ขายต่อล่อเงินแล้วเอาเงินที่ได้มาเติม
ได้ยูกินะอีกตัวนะ จะแบนด้วย
จริงๆ หนุ่มตึกตึกมาเลยตึกตึก
กีฬากีฬาตะกี้ตะกี้
เอาอยู่
<laughs>
ชีตังเมชาติหน้าเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นต้องนอกเลนไม่ใช่เหรอ
ใช่
นอกเลทครับมีโอกาสออกมีโอกาสออกนอกเลทเสมอพี่
พูดเลย
<laughs> เกมเหี้ย
แต่เราในเลนเรามีได้แล้วอันหนึ่งไอ้คือไอ้นี่
อย่าขิงมากเดี๋ยวจะแทงด้วยกันไกล อย่าขิงมาก ไม่ดี
ทำดีพี่เลย
อ๋ออันนี้
ถือว่าล้างแค้นให้น้องเมื่อวานแล้วกัน
ล้างแค้นให้น้องเมื่อวานด้วยวะไปทำอะไรไว้ไหนอธิบายดิ
ใคร
โดนแบบที่พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้
ทำอะไร
โดนอะไรพี่
ยโอ้ย
อ๋อไอ้เล็กเหรอ มิกเดี๋ยวขอสร้างยุทธพิเศษนะ
สองสไตล์อ่ะ สองสไตล์ออกมา
จะพาไปขังคุกห้องสารภาพบาปเลยนะ
ของสารภาพบาปเลย โอ้อันที่สองมาเลยว่ะ จริง
ไอ้เหี้ยซ้ำ
ทำสวยตบมือ
คนบาป
สะใจครับ
ยศคนบาป
เดี๋ยวคนบาปเข้ามามึงอย่าตั้งยศมั่วจั่วได้ไหม
คนบาปขอใช้อำนาจแอดมินในทางที่ผิดหน่อย
มันก็ผิดอยู่แล้ว
เปิดเพลงคำสาปแป๊บนึง ขอเปิดเพลงแห่งคำสาปหน่อย นี่แหละ
โอ้โห
ดี
ขอมอบยศคนบาปให้เนื่องจากได้ยูกินะซ้ำสองตัว
เดี๋ยว
ขอ
มิกก็ไม่ดีทิ้งกันเถอะ เล่นแม่ดีกว่า
นี่คือสี่ใบเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันดิวกับทีมงานหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ลิซ่าด้วย ลิซ่าด้วย
ลิสาด้วย
แล้วรู้ไหมไอ้ดีกูยังไม่มีลิซ่าเลย
เฮ้ย ไม่ใช่เปิดไปแม่งสี่ดาวโรเซเลียครบวงเลย
กำหมัดนะ
กลับมาแล้ว
ถ้าสี่ดาวโรเซเลียครบวงนี่มึงก็ลบไอดีทิ้งได้เลยวะ
นี่บอกไว้นะไอ้ดีนี่ยังไม่มีไอ้ดีกูยังไม่มีลิซ่าสี่ดาวนะเว้ย
เออ
เพลงกาชาแดนกำลังเปิดคล่อมอยู่
โอ้โห โอ้โห
คนบาป
กด continue ข้างๆไอ้ตรงข้างข้างซ้ายไปเลยก็ได้ <coughs> ชิตังเมโป้งรวย
โอ้ เก๋
ไม่มีตัวอะไรเป็นพิเศษ skip ไปก็ได้พี่
เอ้ย อันนี้มัน
มีอะไรจะสารภาพไหม
หน้าตู้
ชอบนี้ชอบนี้
หน้าตู้ หน้าตู้ออกไปสองแล้วว่ะ
มีอะไรจะสารภาพบาปไหม
ไม่มีใครสารภาพบาปไม่มี หาเรื่องเองอะพูดเยอะ
อย่ายศ แม่งมาแล้ว ยศแม่งมาแล้ว
ไม่มีแล้วหมดแล้วดวงอะ
หน้าตู้ซ้ำก็มาว่ะ
โอ้โห
คิดตังเมโป้งรวย
โอ้ยังไม่มีแล้ว
ตึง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 ไอ้แม่งไงคือเพลงแห่งคำสาปกำลังทำงานอยู่พี่ เพลงแห่งคำสาปกำลังทำงานอยู่พี่
สาบแช่งเรากำลังสาบแช่ง
เปิดเพลงแค่นี้ทีไรไม่เคยเปิดกระทาออกสักที
เรากำลังสาบแช่งอยู่
อุ้ย ไอโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไอเหี้ย
ครับบอส ดูเพลงที่กูเปิดอ่ะนั่นแหละเพลงแห่งคำสาปเลย เปิดเพลงกูเปิดเพลงเหี้ยนี่เมื่อไหร่อ่ะไม่มีใครได้ของดีสักคนเลย
มา
ขอสาบแช่ง
ขาว
ขาว
เอา
จั๊วเลยเหี้ย
เลย
อันตรายจริง
แรงจริง
โอ้โหขาวจั๊วเลย
เริ่มมีความเริ่มมีวันแตกเริ่มมีวันแตกแล้วว่ะ ตึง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 
มันแตกตู้ธรรมดาไป
ตึงตึงตึง
ตู้เขียวตู้เขียว
ขาวจั๊วเลย
ตู้เขียว มันแตกตู้เขียว
อุ้ยขาวจั๊วเลย
มา ตู้นี้แล้วจะเอาให้สุดบอส
ได้
ตึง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 
เฮ้ยทอง
ตึงตึงตึง ตึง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 
ตัวใหม่
ตึงตึงตึงโมโฟนิก้านี่น่าจะเต็มวงแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้
เต็มเลยไอ้เหี้ย <laughs> เต็มแล้ว
น่าจะได้วงนึงอะโรซาเลียแน่ๆ
โรซาเลียมีสองตัวแน่
โอ้ เรียบร้อย
สายโยก
ๆหมด
เกลี้ยง อุ้ย
เห็นไหมเพลง แห่งคำสาปเพลงแห่งคำสาปมันรุนแรงบอสเพราะกูเปิดเท่านั้นแหละไม่ออกของดีเลย
มันคือเพลงกระสับแช่งเลย
สาวเช็คไม่พอมึงซักตั้งยศให้กูด้วย
ตอนนี้คือกูดาโกะกำลังแบบ
<laughs> คนบาปไอ้เหี้ยมันตั้งบาปให้ล้อไซเล่นเลยล่ะ
ใช่ คนบ่ายเราไปเล่น
ตึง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 
วิธีแก้บาปคือจงกลายเป็นผู้เล่นใหม่รอบที่สี่ละ
โคตรเหี้ย บอสไม่ให้กลายเป็นรอบที่สี่แล้วแบบโรซาเลียครบวงนะ
อันนี้จะ
อย่านะ
เดี๋ยวจะเป็นคนบาปเลเวลสอง
อย่านะวงกูไอ้ดวงเรื่องดวงกูยิ่งหนักๆอยู่นะใจเย็นนะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นคนบาปเลเวลสอง
อยู่ไหนวะ ไหนวะ
ตั้งค่าได้ตั้งค่า ลอง
คัดกรองยังไงของมันหวะ
นี่ไงกดติ๊กเลย
อืม
พี่รู้ไหมทำไมว่าบอกว่าถึงได้ล้างแค้นให้อะ
ไหนอธิบายมาสิ
ให้ตัวเขาอธิบายเองดูดีกว่า
ใครทำอะไรทำอะไรไม่ได้ทำเว้ย คนดี
ผลสรุป ผลสรุปก็คือ สี่หนอ สี่ดาว
เราคนดีไม่เคยทำอะไรอย่างนั้น
ส่วนการ์ดซ้ำก็แนะนำเอาไปย่อยเป็นแต้มพิเศษได้นะครับ
โอเค
ใครทำอะไรอย่างนั้นไม่เคยบูลลี่เนี่ยเลย
บูลลี่แทนน้องว่ะ
ให้มีอธิบายดีกว่า
ไม่ดีว่ะ ไม่แตะดีกว่า เป็นว่า เหมือนอยู่ดีๆ
เผ่าสลีปเปอร์ในฮอนไกในเกนชินอยู่ไหนนะเผ่าสลีปเปอร์
เอาจริงๆนะคือตอนนี้นี่คือรู้สึกว่าเหมือนได้ยกคนบาปมาเต็มตัวไงก็ไม่รู้อะเอาเป็นว่าปิดไปก่อนแล้วกันเนาะเหมือนมีคนใช้อำนาจในทางที่ผิดนะใครเข้ามาก็อย่าลืมแจ้ง
ใช่ คนบาป
report นะฮะ
คนบาป เผามัน
<laughs>
ประมาณจนกว่าจะเชื่อ
ไปแล้วจ้า กูว่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ทรมานมันก่อนที่จะประหาร